เหมือนคนไม่ได้นอนมาทั้งคืน เอกตัดสินใจเดินไปหาลุงคนที่เคยตักเตือนเอาไว้เมื่อก่อนหน้าลุงนั่งอยู่ใต้ถุนบ้านกำลังม้วนยาสูบเหมือนทุกทีเอกเข้าไปแล้วถามทันทีด้วยเสียงสั่นๆลุง เมื่อคืนผมเจอแล้วนะเจอที่สะพานนั้นจริงๆลุงหยุดมือทันทีสายตาเปลี่ยนเป็นจริงจังก่อนจะพยักหน้าเหมือนรู้มาก่อนแล้วเอ็งเจอแล้วสินะ กูถึงได้บอกไงว่าอย่าไปมองอย่าจอดลงไปมอง เอกรีบถามต่อแล้วมันคืออะไรกันแน่ลุง ทำไมผมถึงเห็นเธอนั่งซ้อนท้ายผมกลับมาด้วยล่ะลุงเงียบไปครู่หนึ่งถอนหายใจยาวแล้วเล่าว่า เมื่อหลายปีก่อนมีนักศึกษาคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านดึกเหมือนเอ็งนั่นแหละมาถึงสะพานตรงนั้น เธอโดนโจรดักทำร้ายข้าวของเงินทองถูกปล้นไป ร่างของเธอนั้นถูกโยนลงไปในคลองกว่าจะมีคนมาเจอศพก็หลายวันศพของเธอนั้นขึ้นอืดลอยมาติดอยู่กอหญ้าแถวๆนั้นเอกได้ฟังแล้วขนหัวลุกเกลียวทั้งตัว แต่ลุงยังไม่หยุดแค่นั้น เอกไม่ใช่คนแรกที่เห็นหรอกนะกูก็เห็นมาเหมือนกันเอกเบิกตากว้าง ลุงก็เคยเจอเหรอลุงพยักหน้า สีหน้าหนักแน่นแล้วลุงก็เล่าว่าคืนหนึ่งเมื่อหลายเดือนก่อนตอนนั้นลุงขี่จักรยานกลับบ้าน ลุงได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้โหยหวนใต้สะพาน ลุงก้มมองลงไปดู แล้วก็เห็นผู้หญิงชุดขาวผมยาวเปียกโชกกำลังตะเกียกตะกายขึ้นจากน้ำตาโผล่ขึ้นมามองที่ลุงเต็มๆลุงรีบปั่นจักรยานหนีแทบไม่ทัน ลุงเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดเสียงต่ำๆว่า บางคนเขาก็บอกว่า เธอยังรอคนมาช่วยอยู่ตรงนั้น เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอตายไปแล้ว เอกได้ยินแค่นั้นหัวใจมันถูกบีบแน่นน้ำตาคลอโดยไม่รู้ตัวภาพเมื่อคืนที่เห็นเธอนั่งซ้อนท้ายกลับมาอย่างชัดเจนอีกครั้งหลังจากนั้นเอกก็พยายามกลับบ้านก่อน